ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะคุณพ่อหัวหน้าผีครับ ก็ไม่หาอยู่ในบ้านบ่เห็นว่าซั่น ถามชาวบ้านครับบ้านใกล้ชิดครับ เมื่อมาหายเขาอยู่ทงหน้าว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ยเขาหลายครับ เอฟ ซี เขาหลายครับ เกี่ยวกำลังแล้วเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะ โทรหาบ่าวแอมเลาะทุ่งแบบด่วนครับ โทรหาแบบด่วนเพิ่นว่าหลังจากเกี่ยวเขาแล้วมี ผีผู้เฒ่าครับเป็นคนโบราณร่างใหญ่สูงดำครับโอ้ยมาหลายครับ เอฟ ซี เนาะ มายืนข้างกันแท่หน้านี่นะครับ เอฟ ซี มาเบิ่งรถเกี่ยวเขาว่าซั่น เฮ็ดอิหยังดึกๆดื่นๆว่าซั่นเสียงดังรบกวนว่าซั่น เอฟ ซี มาเบิ่งรถเกี่ยวเขามาบอกเลขนำล่ะครับ เอฟ ซี เนาะพุ่น อยู่พุ่น หายเขากับเซียวครับ เขาหลายเพิ่นว่าปีนี้เขางามครับพุ่นนะ อ้าตุ พ่อหญิงพ่องัว สวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีครับพ่องัวสวัสดีครับ อ้าตุพุ่นนะ อยู่ทั้งเหล่าก็เต็มเหล่า อยู่พี่กับกองจุนปูนป้าตุพ่อหญิง ขายเข่าทุ่มเลยบ่ครับคุณพ่อ
ขายเขาทุก
<laughs> ขายเข่าทุ่มอีกแล้วครับ
นั่นแหละ
เออบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพุ่นนะเขาเพิ่น อ้าถูกเขาเจ้าตัวนี้ครับคุณพ่อ
เจ้าเจ้า
อืมนี่พ่องัว คุณโอ้ย เอฟ ซี ถามหาหลาย นี่นี่มาถามพ่อหญิงก่อน นะครับเนาะพี่กำลังมัดเข่าอยู่ ขายเข่าทุ่มเลยโอ้น่าหลายเนาะครับพ่อหญิงเนาะ เฮ็ดจังไดก็บ่เบิดจักเทื่อเข่าเล่าไหลมาคักขนาดเลยถึงว่าอยู่ งวดนี้คักเลยบ่ครับคุณพ่อ
ครับคักเลย
ให้คักเลยบ่
นี่คักเลย
อ่าไถ่จักตัวครับงวดนี้สองตัวหรือสามตัว คุณพ่อ
สองตัว
ฮะ
สามตัว
สองตัวสามตัวมีอยู่บ่
นี่มี
เออครับผมครับผมทั้งสองตัวทั้งสามตัวเนาะครับเนาะ สิเป็นตัวไหนครับเอ้าให้พ่อหญิง กับพ่องัวของเฮา มัดเข่าก่อนเพื่อน อ่าถูงามอีหลีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับพุ่นงัวใหญ่เราอยู่ทั้งพุ่นครับอยู่สนทั้งพุ่นก็มี พุ่นป้าถูงัวพ่อหญิงพุ่น โอ้พี่พี่พี่งัวกับพี่มีหยาจังนะพุ่น ทั้งพุ่นครับ ขายหอดงัวขายหอดเข่าเนาะครับ เอฟ ซี เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะครับเนาะ มาถามพ่อหญิงกันครับว่าเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวไหนครับ รับชมกันครับ
สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับครับ
พ่อหญิงครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคัรับ
บ
ค่ะพ่อเหยิงสวัสดีค่ะ
นำมาหอดตรงหน้าเลยครับท่านผู้ชมมื้อนี้
อ๋อ เขาร้ายเนาะครับ
ได้ข้าวหลายครับ เกี่ยวข้าวดอไปขายแล้วเถอะสุดหนึ่งแล้ว เหลือเขาใหญ่ครับโอ้ยพุ่นน่ะของบักใหญ่เลย
ครับ กองใหญ่เลยอยู่ทั้งเหล่าก็เต็มอาญะอยู่
โอ้ย
ถอดหมวกโซ่ความรอนะครับคุณพ่อ
ว้าย
ถอดหมวกให้ เอฟซีเบิ่งนะ
มันว่าได้หวีผมนี่หยังเนาะ
ว้าบ่ต้องหวีหรอกผมน่ะนะ
น้ำหอดทงไงทงหน้าล่ะครับผม้
เอ ยสุดเศร้าหน้าเนาะครับ
เศร้าหน้า
รูปรอคือเก่าอีบ่ถอดมาหรอกรูปรอคือเก่า
สุดเศร้าหน้ารอคือเก่ารอคือเก่า เออเสือทำงานก็บ่เป็นหยังหรอกครับเรายังจริงกึงอยู่ได้นี่ฝันแนวไหนครับคือโทรหาด่วนแต่ครับเว้าสู้ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผีอันนั้นผีผู้เฒ่ามาบอก
ผีผู้เฒ่า
แม่น
อืมครับ ถึงว่าอยู่โทรไปหาว่าผีผู้เฒ่ามาเบิ่งรถเกี่ยวว่าซั่นโอ้
มาเบิ่งรถเกี่ยวอะล่ะ
เว้าสู่รายละเอียด เอฟ ซี ฟังหนะครับ เป็นแนวไหนครับ
ผีผู้เฒ่าเพิ่นมาฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกเลข
ครับ
เออเพิ่นมาหลายคนแล้ววะ
ครับ
เจ้าให้เจ้าหน้าบ่จังวะ
อืม
ผีรุ่นเก่านะผีผู้เฒ่ารุ่นเก่า
อืมผีผู้เฒ่ารุ่นเก่า
แม่น
รุ่นโบราณเลยบ่ครับ
รุ่นโบราณเจ็ดแปดศอกนะ
โอ้
โอ้
ครับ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 
อืม สูงยาว
สูงยาว
แม่นซักไม่เท่ามา
ซักไม่เท่ามาเลย
แม่น
ครับถูก
คนสูงเลย
ครับ
เบิดหน้าเบิ่งจั่งซี้จังเห็นหน้าเพิ่น
อืม
เงยหน้าเบิ่งนะ
สูงแปดศอก
แม่น
ครับ
รุ่นโบราณมีเด้แปดศอก
แม่นแม่นแล้วครับ
อืม
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยพ่อหญิง
เพิ่นมาวนเวียนอยู่นี่ล่ะมั้ง
หมด
สิมาให้เลขให้เบอร์เพิ่นว่า
ครับ
อืมเพิ่นว่าสิมาให้เลขของเด็ดๆเลยเพิ่นว่านะ
เด็ดเด็ด
แม่น
อืมครับ
อืม
ขายข้าวทุ่มเอาเด้องวดนี้เพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ยขายข้าวอีกเนาะ
ขายอีกแล้ว อันก็สิไปขายเบิดคือว่าหรอบ่ครับปานนี้
<laughs> ก็บ่หมดดอกหว่า
บ่ครับ
ก็ขายพอได้ได้ซื้อนั่นล่ะ
โอ้ครับ
<laughs>
คันขายเบิดหันซื้อถือมันก็ได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วพ่อหญิงเนาะ
แม่นแม่น
มันขายได้ปีหนึงบ่หน่อยเด้
ถ้าขายได้หมื่นสองหมื่นก็ซื้อหมดนั่นล่ะล่ะวะ
ว้าย
โอ
ซื้อเบิดเลยบ่ค้รับพ่อหยัง
ซื้อหมดเลย
โอ้
หุ่นอย่างคักคือกันเลย
<laughs>
ครับ สุดยอด สุดยอดครับ
อืม
เพิ่นมาว่าจังไดอีกแน่พ่อหญิง
เอาลอง
เพิ่นก็ว่าโอ้ยสิเอาเลขกับเบอร์มาให้เพิ่นว่า อืม
เพิ่นให้สองตัวหรือสามตัวครับ
ให้สามตัว
โอ้สามตัวเลย ครับผม
แปดสองสี่เพิ่นว่า
แปดสองสี่
แม่น
เอามาให้สามตัว
ให้สามตัวเลย แต่ว่าก็ตัดเลขก็สองสี่เนาะ
ครับ
สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้บ่พ่อหญิง
สองสี่สองสามนี่ล่ะ
อ๋อตัดเอา
โอ้ ตัดเอาซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น แม่นซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลง สองสี่สองสาม
แม่น
แต่เพิ่น
เอามันออกไปแล้วบ่แม่นบ่สองสาม
บ่บ่ทันออก
สามสองออกสามสอง
มันออกแต่มันออกแต่สองหนึ่งเห็นบ่งวดหนึ่งออกสองหนึ่ง
ออกออกสามสองโอ้ สามสองออกหลายงวดแล้วเนาะ
ครับผม
แม่น
แต่แต่เพิ่นบอกตรงๆนี่ก็คือตัวไหนก็ครับ
แปดสองสี่
แปดสองสี่ครับแต่ซื้อขึ้นซื้อลงนี่พอยังเว้าเอง
แม่น บอกเองนะ
โอ้ครับซื้อขึ้นซื้อลงบอกเลย
สองสามสองสี่จังซี่นะ
อื
อืมครับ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 
ม
เพื่อมันลงนะ
ครับผม
อืม
แม่น
นี่นี่นี่กกบกกกนี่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 ครับนี่นอกเพิ่นยังเนาะนี่
แม่นก็บอกนี่ล่ะ
ที่มามาเอาเลขนี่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 ต้นนี่
อืม
โอ้นี่บ่
ครับนี่เพิ่นเพิ่นสิงสถิตอยู่นี่นี่
เคยเคยบอกถือหลายงวดเลยต้น
โอ้ครับผมท่านผู้ชม
นี่ นี่ต้นนี่
โอ้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ศักดิ์สิทธิ์เด้ในต้นบงศักดิ์สิทธิ์เด้
นี่ต้นนี้เนาะครับคุณพ่อ
แม่นเพิ่นอยู่นี่ล่ะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
เงาใหญ่
ต้นขาวๆนี่ โบกศักดิ์สิทธิ์เลยบ่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เด้บ่หารตัดจักเทื่อ
ครับ
เพิ่นอยู่นี่ประจำนะ
อืม
อืมคันไผเฮ็ดผิดบ่งัวควายหรือคนก็สร้างเพิ่นนำบิดปากเลย
โอ้
อ่า
หัว
บิดปากเบี้ยวปากหยังมาเลย
คักแท้
โอ้สาธุเด้อบ่ได้
เด้
ครับสาธุสาธุสาธุเลย
มาลบหลู่เด้อ
เห็นบ่ตี
ลบหลู่
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ตาควายปีนั้น ไปดูดูถ้ำเบิ่ง มันตีตาควายนะ
ครับ
ควายไปวนเวียนอยู่หั่นนะ แต่สมัยเฮ็ดนาควายนะ
อืมแต่สมัยเอาควายเอาเอาควายไถเอาพุ่น
<laughs> แม่นแม่นสมัยไทย เออเพิ่นเพิ่นตีตาควายก็ไป ไปเบิ่งหม้อเพิ่นว่าอันนี้ เจ้าเจ้าที่เพิ่นอยู่หั่นล่ะตีตาเพิ่นว่า
โอ้
ไปเลี้ยงไปเกลือเพิ่นเด้อเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นก็ไปเลี้ยงมาเกลือเพิ่นก็เศร้าอีหลี
อืม
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์น่ะ
ครับ
เออ คำหมากคำยาหยังหยังเหล่าไหไก่โตนะมาเลี้ยงเพิ่น
โอ
ครับ
อื้มก็ เท่านั้นล่ะเศร้าเลยบัด
ครับอ๋อ
<laughs> อืม
อืม
มันเป็นหมู่บ้านคนโบราณมันคือบ่แอม
แม่น
ครับแม่นครับแม่นแม่นแม่น
มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะอยู่นี่
ครับ
ก็สิ
ของเก่าของแก่เพิ่น
ก็จะเป็นผีปู่ผีย่าผีตะปูตะพูดว่าแล้วพอจึงเนาะ
เออ แม่นเลี้ยงเพิ่นประจำ ยามยามเข้าถอกยามอันนี้
ครับ
ยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองนะมาเลี้ยงเพิ่น
ครับ
ครับ
เราให้ไก่โตล่ะเลี้ยงประจำ ยามสิลงนาก็บอกกล่าวเพิ่นเด้
แม่นบ่
ก่อนสิหว่านข้าวหว่านน้ำนะ
อืม
ก่อนสิหว่านข้าวก็มีคำหมากคำพูมาบอกเพิ่น
โอ
เฮ็ด้ลงให้ลงนาเด้อว่าซั่น มาบอกมากล่าวเพิ่นนะ
ขอให้อุดมสมบูรณ์
อืมเกี่ยวข้าวคือกันเกี่ยวก็บอก หว่านก็บอก
ครับ
อ่าเฮ็ดทุกปี เฮ็ดจังซี่ทุกปีล่ะ
อืม
อันเพิ่นมากันหลายคนบ่ครับ
มาสี่ห้าคนเบิดล่ะ
อืมครับบอก
ย่างนำก้นกันหลายหลายมา
มีแต่คนสูงๆใหญ่ๆ
มีแต่คนใหญ่ๆย่างนำก้นกันมาหลายหลายเฮ้อมาจากไหนน้อนี่คิดว่านะ ก็บ่ตื่นแล้วก็ว่าเจ้าไร่เจ้านาเนาะ
ครับ
อืม
อยู่ เพิ่นก็สิมีหมู่มีเพื่อนกันตัวเพิ่นอยู่แถวนี้
ครับ
อืมคือตาเฮาหมู่บ้านล่ะเพิ่นเป็นหมู่บ้านของเพิ่นนะ
อืม
ครับ
อืมเป็นหมู่บ้านของเพิ่น
เออๆๆๆๆครับๆๆๆ
อืม หมู่ผีกับหมู่บ้านเพิ่นนะ
อืมบ้านผีเลย
แม่นแม่น
หมู่บ้านของเพิ่นเนาะเพอเทื่องเราแนมบ่เห็นเนาะครับ
แม่น
อืม
แต่มันแต่สมัยโบราณโบราณพู้น
คนละภพกัน ครับ
อ่า
มันก็สิมีหมู่บ้านแต่ว่าเพิ่นก็สิย้าย
อืมมี
ออกจากตรงนี้มาตั้งจั่งซี้นะ
ครับอื
อืม ตั้งเป็นหมู่บ้านของเพิ่น
ม
อา
นะ
ครับ
อ่า
อ้าวเลขสามตัวเลขสองตัวบ่ทันได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
ได้แค่สามตัวแต่
ครับ
สามโต
ว่าพ่อหญิงว่าให้ตัดเล่นเอา
ครับ
ตัดเลนเอาสองสามสองสี่จังซี่นะ แต่ว่าสองน่ะตายโตสอง
โอ้สองนี่มักแห้งมีสองแม่นบ่ครับ
สองมาอยู่แล้วสอง
วิ่งเลยบ่ครับ
วิ่งเลยมันมันมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้
อืม
พูดพอหัวหน้าผีของเฮา <laughs> มั่นใจเลย
<coughs> บางหนึ่งว่ามีศูนย์ก็ยังมีเนาะ
แน่นอน ว่างั้น เอฟ ซี ต่างประเทศขาลอยได้เมื่อ
บ่
บอกว่ามีศูนย์ว่าวิ่งศูนย์ก็ยังศูนย์ศูนย์สามแปดเอง
เอฟ ซี ต่างประเทศมาเล่นน้ำ ขาลอยมาเลยแล้วก็เล่นจากอุดรแน่จาก ไทยร้อยเอ็ดแน่
บ่
<laughs> แก้มือใหม่เด้อครับเนาะ
แม่น
แก้มือใหม่ คุณพ่อหัวหน้าผี เอฟ ซี ก็ถามหาหลายนี่ล่ะ นี่ ต้องมาเยี่ยมพอหยังมันเด็กบ่ถือก็บ่เป็นหยังครับ
ก็มาคือเก่า
มาคือเก่าครับเป็นแนวทางครับ อ่าครับไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเอาถือตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับคุณพ่อหัวหน้าผีครับ รูปรอตัวเรา แม่นบ่มีเสือลายก็รอคือเก่าครับตัวเลขครับ
เด้อครับท่านผู้ชม
ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อหญิงครับเลขสามตัวครับแปดสองสี่ แปดสองสี่ครับสองมาแท้ครับวิ่งไปเลยครับสองว่าสันครับเนาะแล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงครับเป็นสองสามหรือว่าสองสี่ครับตัวเลขของพ่อหญิงนี่มีหางเดียวครับก็คือแปดสองสี่ แปดสองสี่ครับ ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่ครับวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับเจ้าที่แรงครับ เอฟ ซี นี่ต้นบกต้นนี่ครับโอ้ยเนาะครับเนาะเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่ล่ะครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ยานเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ